โอ้ย
ทุกคนคะ
ตกใจหมด เหี้ย
ตอนนี้ก็คือสบู่เข้ามาอีกแล้วนะคะ รอบนั้นเธอ สบู่ใบล่าเข้าเท่าไหร่นะ
200,000
รอบที่แล้วเข้า 200,000 ก้อนค่ะ และก็หมดปุ๊บ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ
โอ้โห
มีเจลใบล่าเข้ามา แล้วก็ 30 กรัมเข้ามานะคะ และก็รถก็จะมารับอีกเช่นเคย
ใช่แล้ว
ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ไว้วางใจสบู่ใบล่า และตอนนี้มีกิจกรรมโดยการที่ให้ลูกค้าของเราถ่ายสินค้าที่มีเจลหรือสบู่ใบล่าติด
อย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างไม่ถ่ายคู่กัน
อ๋อ ถ่ายคู่กัน
ต้องเป็นคู่กันหรือจะถือคู่แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน ลงในช่อง TikTok ของตัวเองแล้วแฮชแท็กว่าใบล่าแจกกับแฮชแท็กสบู่ใบล่านะคะทุกคน
ใช่แล้ว
จะเต้นบ้าๆบอๆหรือว่าจะแบบรีวิว <laughs> ฉันเมื่อก่อนเป็นสิวหนักมาก ตอนนี้หน้าดีขึ้นเพราะสบู่ใบล่า หรือจะแบบเฮ้ยต้องขอบคุณสบู่ใบล่ามากเลยนะเว้ยที่ทำให้เราหน้าดีขึ้น หรือยังไงตามสไตล์แบบ create ได้เลยนะคะ และเราก็มีรางวัลแจกตั้งแต่มูลค่า
5,000
หลายพันบาท 5,000 บาทนะคะ แล้วก็ 3,000 บาท แล้วก็ 1,000 บาท แล้วก็มีรางวัลชมเชยคือ 500 บาทนั่นเอง
ก็คือว่ายอดวิวเยอะที่สุด เอาง่ายๆ
ใช่ ยอดวิวเยอะที่สุดจะได้รางวัลนั้นนะคะ ตอนนี้ก็สบู่ใบล่าเข้าอย่างเยอะมาก มหาศาล
มึงจะรีบไปไหนเนี่ย
นี่มึงมาดูสบู่ใบล่า
มึงพูดเหมือนรีบอะ
นี่คนดูสบู่ใบล่า แล้วก็ของจริงนะคะ
ของจริง
ไม่ใช่ของปลอม
เออ